ขออนุญาตออกมาชี้แจงแถลงไขสำหรับดราม่าครั้งนี้ค่ะ ล่าสุดทางฝั่งคุณแม่แพรวพราวได้ออกมางัดหลักฐาน เปิดแชทนะคะ หลักฐานที่ว่ามีดราม่ากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่นะคะ มันเกิดอะไรขึ้น ดราม่าที่โพสต์ฟาดกันไปฟาดกันมานี่หมายถึงไผกันแน่ เพราะว่าหลังจากที่ทางคุณแม่แพรวพราวน่ะ ก่อนอื่นเลยในมื้อคืนที่ผ่านมาเนาะนะคะ ได้มีการมาโพสต์บอกว่า คงจะมีความสุขเนาะ เวลาที่เห็นฉันโดนด่า เห็นคนมาด่าฉัน แต่เอาเถอะ เอาที่สบายใจนะน้อง แต่ละวันฉันทำแต่งาน บ่มีเวลาลงไปเล่นนำดอกจ้า ม่วนๆ เด้อ พอโพสต์โพสต์นี้ออกไปนะคะ คนก็ตีประเด็นต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายนะคะ ในประเด็นนี้ว่า คุณแม่แพรวพราวเนี่ยหมายถึงใคร โพสต์โพสต์นี้คือหมายถึงใคร คนส่งกำลังใจเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกซันหรือทางพ่อพระเอกซันเอง เข้ามาส่งกำลังใจเยอะแยะถึงโพสต์โพสต์นี้ของทางคุณแม่แพรวพราว พระเอกซันก็บอกว่าเนี่ย คุณคือผู้หญิงคนนึง เท่าที่เห็นมาเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขนะคะ คุณก็ยังต้องเจอกับอะไรพวกนี้นะคะ คือ ณ ตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือไม่ให้คุณกลัวอะไรแล้ว สู้ๆ นะ ประมาณนี้นะคะ ถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วล่าสุดเลยค่ะทุกคน ทำไมถึงได้มางัดหลักฐาน เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่แพรวพราวก็ได้มีการไปไลฟ์สดบอกว่าเล่นเฮียนน้อย คนก็ตีประเด็นไปอีกแล้ว แล้วทางฝั่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการมาโพสต์เช่นเดียวกันนะคะ ในวันนี้นี่แหละ มาโพสต์ประมาณว่า เออ ฉันกลับบ้านฉันมันผิดอยู่ติ ฉันกลับบ้านฉันมันผิดตรงไหน เดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังสักนิดนึงนะคะ ถึงโพสต์ของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอกว่าเนี่ย กลับไปเฮียนกะผิด กลับไปไม่ได้พาดพิงใคร อยู่เงียบๆ ในมุมของตนเอง ทั้งๆ ที่ทุกบาททุกสตางค์มันเป็นเงินของฉันซื้อทั้งหมดก็คือบ้าน จะมาใจร้ายกับฉันทำไม แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่า ฉันไม่เคยเหยียบย่ำใคร ไม่เคยที่จะเหยียบย่ำใครนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็บอกว่า ฉันมีแต่ส่งกำลังใจ ถึงแม้จะมองฉันเป็นคนเลวร้ายปากร้าย แต่จริงๆ ฉันโดนเอาเปรียบมาทั้งชีวิต นี่คือโพสต์ทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ พอโพสต์ออกไปแล้ว คนก็ตีประเด็น เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่แพรวพราวเนี่ย โพสต์ด่ากันเหรอ โพสต์ฟาดกันเหรอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาไลฟ์สดก็ไลฟ์ประมาณว่าเนี่ย สำเหนียกตัวเองด้วย อย่าลืม อย่าปากดีนู่นนั่นนี่ คนก็คิดว่าพูดถึงคุณแม่แพรวพราวค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะทุกคน มันบ่มีอีหยังเลย เพราะว่าหยังว่าติ อาจจะเป็นแค่คำของทาง FC แต่ละฝั่ง เพราะว่าคนที่ติดตามจะรู้ดี รู้ดีว่า FC สองฝั่งนี้ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ค่ะทุกคน เพราะว่าผู้ใดลงอิหยังกะด่ากันโอชำแต่เฮาก็ห้ามบ่ได้ด้วยความที่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็บอกแล้วว่า เรานี่ไม่สามารถไปห้ามปาก FC ได้ เพราะว่า FC หรือว่าชาวเน็ตน่ะเขามีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์อยู่ที่ตัวเราเองว่าจะหนักแน่นแค่ไหน แล้วหลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นบอกถึงเรื่องบ้านฉันไปมันกับบ้านฉัน ฉันผิดอยู่ติฉันก็บ่ได้เคยพาดพิงใส่ไผได้ล่ะแล้วฉันก็สาบานได้เลยคันฉันคิดร้ายกับผู้ใดเนี่ยขอให้ชีวิตฉันมีแต่ล่มจมล่มจมล่มจม แต่หากฉันคิดดีอยากให้เขาเจริญฉันก็สาธุนำขอให้ชีวิตฉันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป บัดที่นี่คุณแม่แพรวพราวกับบ่อยู่เฉยค่ะ ออกมาเปิดแชทค่ะ เป็นแชทที่ทางคุณแม่แพรวพราวบอกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ เป็นแชทบอกกันถึงเรื่องบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าคนเนี่ยตีประเด็นไปว่า คุณแม่แพรวพราวน่ะหวงบ้านติทั้งๆที่บ่แม่นชื่อเจ้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาซื้อเอาหมดแล้วเป็นชื่อเลาแล้วหวงบ้านติหรือจั่งใดหวงของติบัดที่นี่ต้องออกมาเว้าคันบ่เว้ามันก็บ่จบ ถ้าไม่พูดมันก็ไม่จบ มันก็ยังจะมีคนคอยแซะคอยอะไรอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่อยบอกว่ามันไม่ใช่บ้านของเธอแล้ว เธอจะไปหวงไปอะไรขนาดนั้น โอ้โห เดี๋ยวมาเปิดแชทให้ดูเลยค่ะ แชทนี้มีใจความว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทักมาบอกว่าวันที่ 31 มกราคมที่จะถึงนี้จะมีงานกินเลี้ยงที่ร้านหน้าบ้านยโส ร้านหน้าบ้านยโสนะจ๊ะ ทีมงานโตเกียวมิวสิกจะจัดงานเลี้ยงที่นั่นกลางวันจ้า คุณแม่แพรพราวก็บอกว่าอ๋อเคจ้า แม่มีงานที่กทมวันที่ 31 เนาะ จึงเรียนมาแจ้งให้ทราบเจ้าค่ะ น่าจะเป็นรับประทานอาหารแล้วก็สังสรรค์กันง่ายๆค่ะ แล้วก็บอกว่าที่หลังสระว่ายน้ำและลานหน้าบ้านค่ะ คุณแม่แพรพราวก็บอกว่าจ้าตามสบายค่ะไม่มีปัญหาอะไรแฮปปี้นะคะ นี่คือแชทแล้วก็ได้มีการมาให้แคปชั่นในโพสต์นี้บอกว่าคืออะไรก่อน คืออะไรก่อนสำหรับคนดราม่าอย่าโยงค่ะ เพราะปกติไม่เคยมีปัญหาอะไรเรื่องไปบ้านที่ยโสอยู่แล้ว พวกเม้นสนุกปากสติค่ะ วงเล็บเอาหลักฐานมาที่ว่าฉันห้ามไม่ให้ไป เฮ้อสติสติสติ ต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินเนาะ คุยกันแค่เรื่องลูกและเรื่องธุระที่จำเป็น อย่าหาแนวเว้าหลายเถาะขอร้องละ โอ้ทุกคนมันก็น่าเห็นใจคุณแม่แพรวพราวจริงๆนะ เพราะว่าคนมันก็โยงดราม่าเนาะ คอมเมนต์นะคะ ทางฝั่งคอมเมนต์ของทางคุณแม่แพรวพราวก็บอกว่าแพรวพราวชัดเจนค่ะ เข้าใจอย่างตามนั้นเด้อผู้ใดบ่เข้าใจก็ได้ คนนอกนั่นแหละส่วนมากจะเป็นปัญหา เขาสองคนน่าจะไม่มีปัญหากันอยู่แล้ว คนนอกทำให้ดราม่า คุยกันน่ารักมากค่ะ บ่จบง่ายเนาะ เหนื่อยใจนำเด้ สู้ๆ นะเจ้าค่ะ คนก็บอกแบบนี้นะคะ กระแสบ่เคยหยุด เงินก็บ่เคยหยุดนะแม่ สู้ๆ จ้า คุยกันสองคนเข้าใจก็พอแล้วจ้ะ พ่อแม่เขาคุยกันดี พวกกองแต๊กนี่แหละเกิดประเด็น กองแต๊กหยุดเถอะค่ะ อย่าทำให้เขาต้องมาทะเลาะกัน เทคแคร์นะคะ ชัดเจน กำลังใจนะคะแม่แพรว ชัดเจนค่ะ อย่ามาเม้นเสียๆ หายๆ แหกตาดูหน่อยนะคะ กำลังใจค่ะคุณแม่แพรวพราว ชัดเจนมากๆ เลยค่ะบอส อย่าไปสนใจ โนสน โนแคร์ ทำมาหากินครับคุณแพรว แล้วก็ปล่อยให้พวกมันดิ้นตุยไปนะคะ งืดเนาะค่ะ จักด่าอีหยัง เพิ่นก็ยากนำเพิ่นคักแท้ พวกที่ชอบเม้น ชอบทำความเข้าใจให้เกิดปัญหา มันเกิดประเด็นขึ้นมานะคะ มึงมาอ่านเด้อ พวกสาระแนถามนั่นนี่เขา เห็นไหม คือทุกคนฝากไว้เลยว่า คนที่คอมเมนต์แบบหยุดไว้ก่อนนะคะ กรุณาเสพข่าวอย่างมีสติค่ะทุกคน บ่ว่าสิเป็นข่าวไลฟ์สด บ่ว่าสิเป็นข่าวอิหยังก็ตามแต่ ฟังให้จบก่อนคอมเมนต์ ฟังให้ละเอียดก่อนเข้ามาคอมเมนต์ ไม่งั้นมันก็จะเกิดนี่แหละ ไม่มีสติ